สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาชวนทุกคนทำเมนูมัทฉะคาราเมลลาเต้ค่ะ วิธีทำคือทำง่ายมาก วันนี้จะมาแชร์สูตรให้ทั้งแก้ว สิบหก ออนซ์แล้วก็ ยี่สิบสอง ออนซ์เลยค่ะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลย จะทำไปพร้อมๆกันทั้งแก้ว สิบหก ออนซ์แล้วก็ ยี่สิบสอง ออนซ์เลยนะคะ อันดับแรกจะมาทำในส่วนของมัทฉะเตรียมไว้ก่อนเลยค่ะ จะทำไปพร้อมๆกันทั้งแก้ว สิบหก ออนซ์แล้วก็ ยี่สิบสอง ออนซ์เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะทำเป็นสองส่วนนะ ทำเป็นแบบ ทูโทน ในส่วนของมัทฉะแล้วก็ส่วนของนมสดค่ะ ก็จะมาทำในส่วนของมัทฉะก่อน สำหรับมัทฉะวันนี้เราใช้เป็นมัทฉะของชาตรามือตัวนี้เลยค่ะ แก้ว สิบหก ออนซ์นะคะ ก็จะใช้ผงมัทฉะอยู่ที่ สอง ช้อนชา ส่วนแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ก็จะใช้ผงมัทฉะอยู่ที่ สาม ช้อนชาสำหรับผงมัทฉะนะคะ ก็สามารถปรับลดเพิ่มได้ตามชอบได้เลยนะ ใครที่ชอบความเข้มมากเข้มน้อยของมัทฉะยังไงก็ลองไปปรับเพิ่มลดได้ตามชอบได้เลยค่ะ จากนั้นก็จะเติมน้ำร้อนนะคะ เพื่อที่จะมาละลายผงมัทฉะค่ะ แก้ว สิบหก ออนซ์จะเติมน้ำร้อนไปที่ หกสิบ มิลลิลิตร ส่วนแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ก็จะเติมน้ำร้อนไปที่ แปดสิบ มิลลิลิตร แล้วก็ทำการคนผงมัทฉะให้ละลายค่ะ จะใช้เป็นช้อนคนแบบนี้ หรือจะใช้เป็นแปรงสำหรับตีมัทฉะก็ได้ หรือจะใช้เป็นเครื่องตีฟองนมก็ได้ค่ะ อันนี้เราทำเป็นแบบทูโทน เราจะเอาตัวมัทฉะไว้ด้านล่าง แล้วก็เอานมสดไว้ด้านบนนะ ด้านล่างก็ต้องมีความหนักความหวานกว่าด้านบนค่ะ จากนั้นเราก็จะเติมเป็นนมข้นหวานนะคะ แก้ว สิบหก ออนซ์ จะใส่นมข้นหวานไปที่ ยี่สิบ มิลลิลิตร ส่วนแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ก็จะเติมนมข้นหวานไปที่ สามสิบ มิลลิลิตร จากนั้นตามด้วยไซรัปคาราเมล แก้ว สิบหก ออนซ์ จะใส่ไซรัปคาราเมลไปที่ สิบ มิลลิลิตร ส่วนแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ ก็จะใส่ไซรัปคาราเมลไปที่ สิบห้า มิลลิลิตร สามารถปรับความหวานได้ตามชอบได้เลยนะ จะเพิ่มจะลดในส่วนของนมข้นหวาน หรือว่าเป็นตัวไซรัปคาราเมลก็ได้ค่ะ อันนี้ก็ลองไปปรับกันดูได้เลยนะ ใครที่ชอบหวานมากหวานน้อยนะคะ จากนั้นก็ทำการคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันได้เลยทั้งสองแก้วค่ะ พอเข้ากันดีแล้วก็จะพักในส่วนของมัทฉะไว้ก่อน ต่อไปเดี๋ยวเราไปทำในส่วนของนมสดต่อกันเลยค่ะ ก็เตรียมแก้วมาเลยนะคะ จากนั้นแก้ว สิบหก ออนซ์นะคะ เราจะเติมนมสดไปที่ หกสิบ มิลลิลิตร ส่วนแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ก็จะเติมนมสดไปที่ แปดสิบ มิลลิลิตร แล้วก็จะเพิ่มความมันด้วยนมข้นจืดด้วยนะคะ แก้ว สิบหก ออนซ์จะใส่นมข้นจืด ยี่สิบ มิลลิลิตร ส่วนแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ก็จะใส่นมข้นจืด สามสิบ มิลลิลิตร คนให้เข้ากันสักหน่อยนะคะ แค่นี้ก็จะได้ในส่วนของนมสดแล้ว เราก็จะได้ทั้งส่วนของนมสดแล้วก็ส่วนของมัทฉะแล้วนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราไปเตรียมเสิร์ฟใส่แก้วได้เลยค่ะ นำแก้ว สิบหก ออนซ์แล้วก็ ยี่สิบสอง ออนซ์ที่จะใช้เสิร์ฟมาเลยนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะตกแต่งแก้วสักนิดหน่อยนะ เพิ่มความน่ากินขึ้นค่ะ โดยที่จะราดเป็นตัวซอสคาราเมลบริเวณขอบแก้วค่ะ อันนี้แล้วแต่ได้เลยนะ ใครจะทำไม่ทำก็ได้นะคะ ถ้าใครจะราดเป็นตัวซอสคาราเมลก็สามารถราดตามชอบได้เลยค่ะ อันนี้เราเราก็จะราดบริเวณขอบแก้วประมาณนี้นะคะ จากนั้นก็จะเติมน้ำแข็งใส่แก้วเลยค่ะ โดยที่จะยังไม่เติมเต็มแก้วนะคะ ก็จะใส่ประมาณนี้ แล้วก็นำในส่วนของมัทฉะนะคะ มาเทใส่ลงไปด้านล่างก่อนเลยค่ะ พอได้แบบนี้แล้วก็เติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วอีกรอบนึงค่ะ อันนี้เดี๋ยวจะขอราดซอสคาราเมลด้านบนอีกสักนิดหน่อยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเราก็นำในส่วนของนมสดที่เราเตรียมไว้นะคะ มาเทลงไปด้านบนแบบนี้ได้เลย แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูมัทฉะคาราเมลลาเต้ค่ะทำได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนลองไปทำกันดูได้เลยนะ ไปปรับรสชาติได้ตามชอบเลยค่ะ ใครที่ชอบหวานมากหวานน้อยนะคะ หรือว่าใครที่ชอบความเข้มมากเข้มน้อยของมัทฉะก็สามารถลดเพิ่มได้เลยนะคะ ยังไงก็ลองไปทำกันดูได้เลยค่ะ จากนั้นก็ปิดฝาเสิร์ฟได้เลยนะคะ เวลาดื่มนะคะ ก็อย่าลืมคนให้เข้ากันก่อนนะ จะใช้เป็นหลอดคนก็ได้ หรือว่าจะเขย่าแก้วแบบนี้ก็ได้ค่ะสำหรับที่ใช้ฝายกดื่มนะคะ เนี่ยเลยค่ะ ก็จะได้แบบนี้ ยังไงก็ลองไปทำกันดูเลยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ